รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สารเนื้อเดียวก็ต้องเป็นสารที่มีอยู่แค่ชนิดเดียว <laughs> อะไรจะง่ายขนาดนี้ สารเนื้อผสมก็ต้องมีสารหลายอย่างผสมกัน <laughs> คะแนนมาแล้ว แต่ที่พูดมาเนี่ยผิดหมดเลย งงมากต้องหาตัวช่วยครับ และวิชาเคมีต้องเป็นครูอิ๋วคนนี้มาดูกันเลยครับ มาแล
ส้วัสดี
วมาหาครูอิ๋วที่ไรก็ไม่เคยจะแบบว่ามีของติดไม้ติดมือมาเลย มีแต่คำถามมาถามเนี่ยแหละนะฮะเพราะว่าช่วงเราจะเจอกันช่วงใกล้สอบ
อ๋อ ยินดีค่ะยินดีเลย
ช่วงใกล้สอบเนี่ยจะต้องแบบว่าหาคนติวให้นะฮะโอเควันนี้ครูอิ๋วฮะคือมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งสับสนตั้งแต่เด็กแล้วนะก็คือเรื่องของสาร
ค่ะได้เลย อ่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
ต่างๆนะมันจะมีเรื่องสารเนื้อเดียวสารเนื้อผสมยังมีคำว่าสารบริสุทธิ์และมีคำว่าสารละลายอีกมันจะมีหลายสารอะไรขนาดนั้น
อ่ะฮะ อ่า ใช่
แล้วพอเราแบบว่าอ่านเองแล้วก็มึนๆเบอร์เบอร์ตกลงมันต่างกันยังไงวันนี้เดี๋ยวขอให้ครูอิ๋วช่วยมาแบบติวสรุปให้หน่อยว่าเราจะเข้าใจเรื่องสารแล้วก็การแยกสารได้ยังไงครับผม
อืม อ่าโอเคเลยค่ะอ่าถ้างั้นถามเป็นความรู้น้องแม็กนิดนึงก่อน
อุ๊ยโดนถามแล้วโดนถามละ
อ่า แบบเมื่อกี้ที่น้องแม็กงงตอนนี้เราแยกได้หรือยังว่าสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมเนี่ยต่างกันยังไง
ง่ายมากสารเนื้อเดียวก็คือเป็นสารเนื้อเดียว
อืม
ส่วนสารเนื้อผสมก็คือสารเนื้อผสม
อ่า
ถ้าข้อสอบถามก็ตอบอย่างนี้แหละ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะว่าถูกหรือเปล่าอ่ะอันที่สองอันที่สองอ่าคอลลอยคอลลอยคืออะไรน้องแม็ก
ไม่ได้หรอ ดู ดูท่าไม่น่าจะถูกอะ คอนลอยอืม คอนลอยคอนลอยก็มันเป็นสิ่งที่ลอยได้น่าจะใช่
เฮ้ยโอ้โหเป๊ะเลย
น่าจะใช่ <laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ
<laughs> ล้อเล่น ประชดค่ะ
น่าจะมีอะไรอย่างที่ลอยได้
โอเค อ่าคอนลอยอ่ะคำถามต่อไปการกลั่นรู้จักการกลั่นหรือเปล่าเอ่ย
รู้จักอ่า
การกลั่นเนี่ยเอาถามแบบเป็นความรู้ก่อนถ้าตอบคำถามด่านแรกไม่ได้แสดงว่าลึกกว่านั้นไม่ได้ละมีกี่แบบมีกี่แบบ
ครับ อืมขนลุก โอ้โหอ่ามันก็คงไม่หลายแบบมากหรอก
อ่ะฮะสักเท่าไหร่ดี
สี่มา
สี่เอาลงมาอีกหน่อยได้ไหม
สี่จุดห้าอ๋ออันนี้ลงกันนะนี่ลงเบอร์ละเบอร์ละ
โอเค อ่ะถ้างั้นไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีกี่แบบอ่ะ
ไม่ได้นี่คือความรู้ไม่ได้เลย
เออใช่แล้วค่ะอ่ะ
<laughs> พูดตรงมาก
โอเคเอางี้ง่ายสุดเลยคำถามนี้ง่ายสุดเลย ถ้าสมมติอ่ามีตะปูมันไปปนอยู่ในกองหินอ่าแม็กจะแยกตะปูออกจากหินยังไง
อืม หยิบออก
เออ
หยิบออกเลย
อันนี้ง่ายทำได้เลยใช่ไหมโอ้เป็นคำถามเดียวที่ผ่านรอดเข้ามาได้เฉยเลยอ่ะโอเค
โอ้ โห ตอบไม่ได้ก็แย่ละโอ่
ใช อ่ะดัง้นั้นเดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ดีกว่าเนาะจะได้แบบไปทำข้อสอบได้
ครับ ได้เลยครับ
อ่ะ ตอนแรกเนี่ยไอการแยกสารอ่ะมันมาจากคำคำหนึ่งก่อนใหญ่ๆเลยคือสสารอ๋อน้องแม็กสสารหรือ matter เนี่ยใครๆก็เป็นสสารได้
สสารโอ้ นี่ไง
อ๋อ
ใช่นะเนี่ย
ใช่หมดเลย
สสารอ๋ออื
น้ำในแก้วอิเล็กตรอนในอะตอมโอ้โหฝุ่นละอองในอากาศทุกคนเป็นสสารได้แสดงว่าสสารต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างน้องแม็กอ๋อ
ม อืม อ่ะฮะ ครับผม ก็ โดนได้
อ๋อ
สัมผัสได้มีต้องการที่อยู่
อ่ะ
อ๋อ
ใช่เลยถูกหมดเลยก็คือโดนได้มีตัวตน
โดนได้มีตัวตนคือมีมวลใช่ไหมครับ
อ่าใช่มีมวลแล้วก็ต้องการที่อยู่อาศัยแต่มันก็กว้างไปไหมแม็กอ่าเราก็เลยตัดสอเสือออกตัวหนึ่งอ้าว
อ่า ครับ เอ้า เหลือแค่คำว่าสารนะ
ใช่เลยหรือ substance
แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยพูดคำนี้เยอะกว่า
ใช่เพราะว่ามันแคบลงมาไงคะก็คือพูดถึงสิ่งที่มีองค์ประกอบที่แน่นอนละ
อืม อ่า
อย่างถ้าพี่ผมพูดว่า
อ่า
เอช ทู โอ อ่า
อ่า อันนี้คุ้น
ไฮโดรเจนสองอะตอม โอ หนึ่งอะตอมรวมกันเป็นสารประกอบ
ๆอืม
นึกถึงอะไรคะเนี่ย เอช ทู โอ
เอช ทู โอ นี่เจอบ่อยมากน้ำอ่า
นึกอ่า เห็นไหมพอพูดถึงน้ำน้องแม็กลองคิดดูว่านึกถึงอะไรคุณสมบัติอะไรของมันได้อีก
อ่า ก็แก้กระหาย <laughs> ได้ไหมแก้กระหาย
โอเคเยี่ยมเลยแก้กระหาย
ตอบแบบไม่มีความรู้เลยเนี่ย
อ๋อ จุดเดือดเท่าไหร่คะ
ร้อยองศาเซลเซียส
อ่าเห็นไหมจุดเยือกแข็งมา
ศูนย์องศาเซลเซียส
เราคิดว่าจะมีใครที่จะมีองค์ประกอบซ้ำกับมันไหมจุดเดือดร้อยจุดเยือกแข็งศูนย์เป๊ะเหมือนเขา
อืม ก็อาจจะไม่
อ่ายากแล้วหรือถ้าเถียงต่อเราก็ไปหาความหนาแน่นมาเพิ่มอ่าใช
อ่าอ๋อบาง บางสารถ้ามีจุดเยือกแข็งกับจุดเดือดมาใกล้ๆน้ำ
่ อ่า
แต่มันก็อาจจะมีความหนาแน่นแตกต่างอยู่ดี
ใช่หรืออาจจะมีสีมีกลิ่นไม่เหมือนกันเราก็ว่าไปแต่สุดท้าย่แล้วสารก็จะเฉพาะตัวมีองค์ประกอบที่แน่นอนขึ้น
อา แสดงว่า สารเนี่ยมันไม่ซ้ำกัน
อ่า ใช่
บางสมบัติอาจจะซ้ำกันแต่มันไม่ได้ซ้ำกันทั้งหมด
ใช่
เพราะถ้าเกิดสมบัติมันเหมือนกันหมด มันก็คือสารตัวเดียวกันโอ
ตัวเดียวกันสิน้องแม็กอ่าดังนั้นเรามาดูต่อแล้วเวลาเราเห็นสารเอ้าในชีวิตประจำวันเยอะแยะไปหมดเลยน้ำของเรา
้ ครับ อืม
น้ำเกลือน้ำทะเล
ครับ อ่ะฮะ
อะไรอย่างงี้นะคะน้องแม็กเราก็เจอเยอะมากแล้วแม็กจะแยกออกได้ไงว่าใครเนี่ยเป็นสารเนื้อเดียวใครเป็นสารเนื้อผสมอ่า
ครับ สารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม แต่ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยคำว่าเนื้อจะเป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อผสม
ใช่
แปลว่าก็มองที่ลักษณะที่เรามองเห็น
อ่าใช่เลยนะคะแล้วจะมีคำถามเด็กชอบตอบไม่ได้เพราะเด็กเข้าใจว่าสารเนื้อเดียวต้องมีแค่อย่างเดียวอยู่ในนั้นมีองค์ประกอบเดียวจริงไหมคะน้องแม็ก
ได้ไหมฮะอืม ก็มันมีคำว่าเดียวอ่ะ
อ่าเห็นไหมเด็กก็เลยเข้าใจผิดว่าสารเนื้อเดียวต้องมีองค์ประกอบเดียวเช่น
เอาไม่ใช่เหรอ
เอ้าไม่ใช่เช่นน้ำน้องแม็กมีขวดน้ำพี่อยู่ไม่ได้เอามาขวดน้ำขวดหนึ่งซื้อมาจากเซเว่นเลยข้างในคืออะไร
อืม ครับ มาเลย น้ำ
อย่างเดียวไหม
อืม ก็อาจจะมีอ่าแร่ธาตุต่าง
แร่ธาตุอ่าอะไรอย่างนี้แต่เราก็ถ้ามองว่าสมมติตัดเรื่องของแร่ธาตุออกไปมันก็มีสารแค่อย่างเดียวอันนั้นก็จะเป็นสารบออะไรคะ
ๆครับ อย่างเดียว
ใช่เพราะมีแค่อย่างเดียว
บริสุทธิ์ มีสารแค่อย่างเดียว
ใช
งั้นขอ่จดก่อนเลยนะครับมีสารแค่อย่างเดียวครับ
โอเคเลย ใช
ห่นึ่งอย่างเราเรียกว่าสารบ
สารบริสุทธิ์อ่าเที่ยวนี้
ริสุทธิ์ บริสุทธิ์ก็คือไม่มีอันมาเจือปนอืม
ใช่เลยแต่สารบริสุทธิ์นี้ก็คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวทั้งขวดไหมน้องแม็ก
มองแล้วเนียนๆมองแล้วทุกส่วนเหมือนกัน
ใช่ อ่ะก็เป็นสารบริสุทธิ์ที่เป็นสารเนื้ออะไรเหมือนกันเนื้อเดียว
อ๋อ เนื้อเดียว
ไม่จบพี่อูดื้ออีกละเดินไปในเซเว่นเจอเกลือเอาละนอกจากน้ำเมื่อกี้เอาเกลือมาใส่เลยค่ะสองช้อนเขย่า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 
มา หยิบ อ่า
เกิดอะไรขึ้น
เกลือเนี่ยเข้าไปอยู่ในน้ำ
ใช่เขาเรียกเกลือละลายในนำใช่ตอนนี้เราจะไม่เห็นเม็ดเกลือเลยนะเพราะว่าปริมาณของน้ำเนี่ยมันมากกว่าเกลือที่เราใส่
อ๋อ เกลือไป้ละลายในน้ำอ่า อ่ะพอเราไม่เห็นเม็ดเกลือ
ใช่
เรามองจะน้ำส่วนบนหรือน้ำส่วนล่าง
ใช่
หรือที่ก้นขวดมันก็ดูเหมือนกันไปหมดเลย
เหมือนกัน ใช่
แบบนี้เราก็เรียกเป็นสารเนื้อเดียวไหมครับอืม
ใช่ เนื้อเดียว เพราะว่าตอนนี้มีสองอย่างแล้วนะ น้ำเมื่อกี้เป็นสารบอะไรคะบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เกลือของแม็กก็บริสุทธิ์
บริสุทธิ์มามาอยู่รวมกัน
มารวมกัน กลายเป็นสารไม่อะไรซะแล้ว
ไม่
ไม่
ไม่บริสุทธิ์ ก็เป็นสารไม่บริสุทธิ์แล้วอะ
ตายแล้วใช่แล้วกลายเป็นสารไม่บริสุทธิ์ แล้วสารไม่บริสุทธิ์นี้ยังเป็นสารเนื้อเดียวอยู่ไหม
ก็ยังเป็นสารเนื้อเดียวอยู่เพราะว่าเรามองไปแล้วเนี่ยจากด้านบนของขวดตรงกลางหรือด้านล่าง
อ่าเพราะว่า ใช่ ใช่
เอ้ามันก็ดูเหมือนกันหมดเลยอื
ใช่ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสีเริ่มทำไมขึ้น
ม สีอาจจะมีความขุ่นขึ้นนิดนึง
อ่าใช่
ถ้าเราใส่เยอะก็จะขุ่นมาก
ถูกรสชาติก็จะเป็นคะ
ปลาแรมปลาแรมเค็มๆอื
อ่า ใช่ เค็มๆปลาแรมปลาแรมอ่าไม่จบผิวเดินไปอีก
ม
เจอน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยสีแดง
ครับ อันนี้ขอเป็นเป็นสีเขียว
อ่า
ชอบสีเขียวขอสีเขียวอ่า
<laughs> เอาสีเขียวสีเขียวโอเคไปเอามาเทใส่ค่ะ เขย่าเขย่านะ รอบนี้เห็นอะไร
ก็จะมีสีเขียวกระจายอยู่ทั่วเลยอืม
อ่า ใช่ตอนนี้เรามีกี่อย่างแล้วคะ องค์ประกอบในนั้นสามอย่างละ
สามอย่างครับ
น้ำ เกลือ
น้ำเกลือแล้วก็น้ำหวานเฮลซ์บลูบอย
เฮลซ์บลูบอย สีเขียวอ่า
อืมสีเขียว
สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดเลยคือสีเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว
ใช่ครับ
รสชาติก็เริ่ม
มีความหวานแต่ก็แอบแอบเค็มนะ
หวาน ขึ้นมา
เพราะใส่คือใส่เกลือด้วย
เค็มๆหวานหวานเค็มๆ แต่พอมองทั้งขวดก็ยังเป็น
ก็ยังเขียวเขียวนวลนวลทั้งหมดทั้งขวด
หมดเลยใช่
เอ้านี่ครูอิ๋วบอกว่าต่อให้ใส่ไปสามอย่างแต่ถ้าเกิดมองแล้วทุกส่วนมันเหมือนเหมือนกันก็ยังเป็นสารเนื้อเดียวอื
ใช่ อืม ใช่ สารเนื้อเดียวแสดงว่าสารเนื้อเดียวต้องมีอย่างเดียวไหมคะ
ม ไม่จำเป็นแล้วอ๋อ
ไม่แล้วอ่า
เข้าใจแล้วฮะ
จะมีสักสิบอย่าง ยี่สิบอย่าง แต่ขอให้ทุกอย่าง ทำไมคะ ละลายใน
มันละลายในตัวทำละลาย
ถูกต้อง
อ่า
เด็กชอบบอกละลายในน้ำตัวทำละลายนะคะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำ แต่ว่าน้ำนี่ popular สุดฮิตสุด
อ่าก็คือ
อ่า
อ่า น้ำนี่ใช้เป็นตัวทำละลาย่ที่มันหาง่ายสุดราคาถูกสุดนะครับอืม
ใช ถูกต้องถูกต้อง ก็จะ อะไรก็ได้ ถ้ายังละลายในตัวทำละลายได้อยู่เราถือว่าเป็นสารเนื้อเดียว
ครับ เนื้อเดียวอ๋อแสดงว่าครูอิ๋วกำลังบอกเราว่า
อ่า ใช่
นะฮะ ถ้าเป็นสารเนื้อเดียวเนี่ยใช้ดวงตามองได้เลย
ใช่เลยอืม
ถ้ามันเนียนๆเป็นเนื้อเดียวกัน จบมันคือสารเนื้อเดียว
ใช่ แล้วอย่าเข้าใจผิดว่ามีอย่างเดียวนะอ่านั่นแหละ
อ่า ใช่ อันนี้เพราะว่าชื่อมันคล้ายๆกัน
ใช่
อื
โอเคทีนี้ก็มาดูต่อ
ม นะฮะ
สารเนื้อเดียวที่มีอย่างเดียวเรียกว่าสารบอ
บริสุทธิ์
อ่า สารเนื้อเดียวที่มีหลายอย่างเรียกว่าสาร
เรียกว่าสาร
ก็มัน
มันละลาย เรียกว่าสารละลาย
อ่า ละละลายตามชื่อเลยโอเค
อ๋อ โอเค
อ้าว แล้วถ้าเกิดไม่ละลายอ่ะ แสดงว่ามันต้องทำไมมาก
ถ้าไม่ละลายก็ต้องมองเห็นอนุภาคมันชัดใช่ไหมครั่บ
อนุภาคมันจะต้อง ใช มันใหญ่ไงค่ะเนาะ
นะฮะ
พอมันใหญ่ พอมันเอาไปใส่คนอื่น มันไม่ยอมละลาย มันจะแยกเห็นชัดเจนเลย เราเรียกว่าสารเนื้อ
นึกถึง เนื้อผสม
อ่า
นึกถึงพวกเนี่ยน้ำคลองนะฮะ
ใช
แบบตักน้ำมาโอ้โหตะกง่ตะกอนเศษไม้
่ อ่า ใช หรือถ้าจะเอาไอ้ขวดเมื่อกี้ ผิวเดินไปอีกนิดนึง ไปเจออีกเชลฟ์หนึ่งมีปีโป้เอาปีโป้มาปั่นๆบีบๆใส่ขวดเขย่าเขย่าเกิดอะไรขึ้นน้องแม็ก
<laughs> อ่ะ ปั๊มปิบปุ๊บ ขยับปุ๊บปีโป้จะกองข้างล่าง
อ่า
กองข้างล่าง
ลอย ลอยเป็นตอนๆก็มีกองอยู่ข้างล่างก็มีใช
เป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนื้อเนื้อ เป็น่เศษชิ้นใหญ่บ้างชิ้นเล็กบ้าง
ใช่เห็นไหมคะว่ารอบนี้เป็นเนื้อเดียวกันอยู่ไหมทั้งขวด
คราวนี้มองแล้วไม่ใช่เนื้อเดียวกัน เพราะมองข้างบนกับมองข้างล่างไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ
อืม ใช่
อื
รอบนี้ก็เป็นสารเนื้ออะไรทันทีเนื้อผสมเพราะมองไงก็ไม่ได้เข้ากันอ่าใช่
ม สารเนื้อผสมอ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าเนื้อเดียวกับเนื้อผสมเนี่ยมองได้เลย
ใช่ง่ายมาก
มองเลยเนียนเนียนหมดนี้เนื้อเดียว
เนื้อเดียว
แบบโอ้ยเป็นกระดำกระด่างอยู่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเนื้อผสมแต่เนื้อเดียวก็ยังมีทั้งสารบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดไม่บริสุทธิ์ก็จะเป็นสารละลายโอ
ใช่ อ่าใช่แล้วค่ะ บริสุทธิ์อย่างเดียว สารละลายอ่าแล้วเขาเรียก้สารเนื้อผสมว่าอะไรน้องแม็กใหญ่อะมันใหญ่จนมันมีของแข็งในทางเคมีเราเรียกของแข็งตรงนั้นที่มันไม่ยอมละลายว่าตะอะไรลูก
ตะกอน
เออนึกว่าตะขาบ <laughs> ตะกอนเก่งมากใช่ไหมอ่ามันจะมีตะกอนเกิดขึ้นอ่าเราเรียกว่าสารแขวน
อืม <laughs> ตะกอน อ่า อืม แขวนลอย อ๋อ
ลอยอ่า
สารแขวน
โอเค
ที่มันเกิดตะกอนและเป็นสารแขวนลอยก็หมายความว่าถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการตกตะกอนลงมาอ๋อ
คืออนุภาคมันใหญ่อ่ะ อืมมันจะ ตกตะกอนลงมานั่นเองนั่นเองคะ
ขออีกรอบนึงนะฮะสารเนื้อผสมนะครับก็จะมีตะกอนก็เป็นสารแขวนลอยแบบนี้
อ่า อือหือ อ่า ลอย จากว่าอนุภาคเป็นไงละใหญ่
ใหญ่ อันนี้ก็
สารละลายก็จะเล็ก
เล็กมองไม่เห็นอนุภาคนั้น
อ๋อใช่
ก็เลยเห็นเป็นเนียนๆหมดเลยโอ้ตอนนี้ก็ได้มาหลายคำแล้วนะฮะสารเนื้อเดียว
ใช่ ใช่
สารเนื้อผสมนะฮะ สารบริสุทธิ์สารละลาย
อืม
สารแขวนลอย
อ่า
แต่เมื่อกี้ตอนก่อนจะเข้ามาเนี่ยครูอิวพูดคำว่า
ใช่ ยังไม่จบคอนลอยใช่
ข้อลอย ข้อลอยเออ
คอนลอยเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง
ครับ
สารละลายกับแขวนลอยอ่าแสดงว่าสารละลายเนี่ยเล็กสุดคอนลอยกลางๆแล้วแขวนลอยใหญ่สุดใช่ไหมคะอนุภาคเนี่ย
โอ้เข้าใจได้ไม่ยาก ครับผม คือแขวนลอยเนี่ยมันเอาตามองแล้วมันเห็นเลย
อ่าใช่
อนุพงอนุภาคเห็นเลย แต่สารละลายเนี่ยมองไม่เห็น
ใช่ ใช่แล้วอ่า
มองไม่เห็นอนุภาคข้างในแต่คอนลอยหมายความว่าก็ก็อยู่ตรงกลาง
ใช่ ใช่อยู่ตรงกลางแต่ไอ้คำว่าตรงกลางเนี่ยเกิดปัญหาค่ะเพราะว่าอนุภาคที่อยู่ข้างในเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าสารละลายหน่อยแต่ดันไม่ละลายในตัวทำละลายนะแม็กถ้าอนุภาคละลายก็ต้องเรียกว่าสารละอะไร
อื ม อ่ะ
สารละลายสิถูกต้องไหม
อ๋อ โอเคแล้วถึงแม้ว่าเราจะมองดูแล้วคอนลอยมันก็เหมือนจับเนียนๆแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ละลาย
อ่า อืม เนียนเหมือนจะ ใช
มั่นไม่ได้ละลายอยู่ในนั้น
ใช
เพราะถ้ามันละลาย
่
มันต้องเรียกว่าสาร
เป็นสารละลายไงลูกใช่ไหมอ่าแสดงว่าอนุภาคของมันเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันแขวนลอยอยู่ในตัวทำละลายแต่มันเล็กในขณะที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เราเลยคิดว่ามันเป็นสารเนื้ออะไรนั่นเองเนื้อเดียวอ่า
สารละลายโอ้ อืม เนื้อเดียวก็มองก็เนียนๆแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อ๋อ
ก็เห็นเนียนๆ ใช่ใช่พออนุภาคมันใหญ่ขึ้นความหนาแน่นของสารเนี่ยมันก็น่าจะทำไมคะมากขึ้นดังนั้นพี่จะยกตัวอย่างอะไรที่มันแบบเริ่มหนึบหนึบหนืดๆมาอ่าเช่นน้ำเกลือน้ำเกลือน่าจะเป็นสารอะไรคะ
ครับ อะไรอ่ะ สารละลายหรือเปล่าอ่ะ
อ่าแต่พอเป็นกะทิ
น้ำกะทิหื
น้ำกะทิอ่าโอ้ยหิวข้าวเหนียว
มคนคักเลยนะเนี่ยโอ
อะไรอย่างนั้นก็จะรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรละ
้ อ่าเป็นคอนลอยเพราะว่า
คอนลอยใช่
มันก็ไม่ได้แบบว่าจะแบบดูเบาๆบางๆแบบสารละลายอ๋อ
อ่า อ่า นมอย่างเงี้ยค่ะ
นม
อ่านมที่เราดื่มนั่นแหละ
อ่า กะทินม
ที อ่าน้ำแป้งเออน้ำแป้งนี่ออกข้อสอบบ่อยมาก
น้ำแป้งนะฮะ
ใช่แต่ปัญหาคือมันจะมีน้ำแป้งสุกกับน้ำแป้งดิบ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าน้ำแป้งที่ทำให้สุกแล้วเนี่ยด้วยความร้อนเนี่ย
ครับ
เวลาตั้งทิ้งไว้มันจะไม่ตกตะกอน
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยไม่เคยทำกับข้าว
อ่าแต่ถ้าน้ำแป้งดิบจะตกอะไรครับวางทิ้งไว้จะตกตะกอนดังนั้นน้ำแป้งสุกก็เลยเป็นคอนลอย
ตกตะกอน น้ำแป้งสุกเป็นคอนลอยส่วนน้ำแป้งดิบต้องเป็นแขวนลอยโอ้อันนี้น่าจะต้องดอกจันไว้นะฮะอันนี้ก็เพิ่งรู้เลยครับเพราะมองมองมองไปก็เหมือนนมนะเหมือนนมเหมือน่น้ำกะทิ
อ่า แป้งดิบเป็นแขวนลอย อ่า ใช่ใช่ อ้าว ก็อย่างนั้นใช อ่าเที่ยวนี้ก็มาดู
อ๋อเออใช่นึกถึงครูอิ๋วนึกถึงราดหน้าเลยเขาต้องเอาแป้งใส่เอาช้อนคนใช่ไหมเออน้ำแป้งน้ำแป้งอ่า
ว่า ใช่ เป็น ใช่ แล้วใช่ แล้วก็นะใช่ อ่ะแล้วเที่ยวนี้วิธีการจะดูระหว่างคอนลอยกับสารละลายเนี่ยบางทีเขาจะเอาอุปกรณ์ที่มีในห้องแลบก่อนก็คือกระดาษกรอง
ครับ กระดาษกรอง
อ่ากระดาษกรองเนี่ยตอนนี้มีสองแบบกระดาษกรองแบบธรรมดาแล้วก็กระดาษกรองแบบเซลโลเฟน
ครับ ครับผม ครับ
มันจะต่างกันตรงที่ขนาดรูอ่า
อ๋อกระดาษกรองก็คือจะเป็นกระดาษที่มีรูเล็กๆใช่ไหมฮะ
รูเล็กๆเพื่อให้สารผ่าน
ซึ่ง ซึ่งถ้ามันรูรูเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แต่ว่าสารขนาดเล็กมันก็จะผ่านได้
อ่า ผ่านได้ใช่
แต่ถ้าเกิดรูมันเล็กแต่สารมันใหญ่อันนี้ก็ติดติดข้างบนใช่ไหมฮะอ๋อมีกระดาษกรองกับอีกอันนึงคือกระดาษอะไรนะฮะ
ก็ผ่านไม่ได้ ใช่เลยค่ะ ใช่ เซโลเฟนอ่าทำมาเพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูกัน
เซโลเฟน อ่าฮะ
อ่ะสารละลายเมื่อกี้บอกขนาดอนุภาคเป็นไงสุดนะ
สารอนุภาคเล็กสุดเลย
เล็กสุดอ่าเล็กสุดนะคะแล้วก็คอลลอยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
นิดหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวพี่เอ๋จะเอาสารละลายหรือน้ำแดงอ่าน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเนี่ยผสมน้ำนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วเอาไปเทผ่านกระดาษกรองธรรมดาน้องแม็กว่าผ่านลงไปได้ไหม
กระดาษกรอง อืม
กระดาษกรองธรรมดานะอ่า
กระดาษกรองก็ธรรมดาธรรมดาก็น่าจะแปลว่ารูมันก็ไม่ได้เล็กมากอืมเพราะฉะนั้นสารละลายอนุภาคมันเล็ก
ใช่ ผ่านได้ไหม ใช่เราบอกว่าเล็กสุด
มันก็น่าจะผ่านได้แบบสบาย
อ่า โอเคแล้วนอกจากนี้นะพอเราเปลี่ยนกระดาษกรองเซลโลเฟนนะคะเป็นกระดาษกรองรูเล็กกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ๆอืม
ปรากฏว่าสารละลายก็ยังทำไมอยู่ ผ่านได้อยู่นะน้องแม็กอ่าแสดงว่าสารละลายเล็กมาก
ยังผ่านได้เหรอฮะ แสดงว่า อนุภาคของมันเล็กมากๆแม้กระทั่งรูของกระดาษเซลโลเฟนก็ยัง
ผ่านได้
ผ่านได้แบบนี้ว่าถ้าเกิดเราเอาสารละลายไปเทผ่านกระดาษกรองแล้วก็ผ่านกระดาษเซลโลเฟนมันก็จะไม่มีสารตกค้างข้างบนเลยนะฮะอืมผ่านหมดเลย
อ่า ค่ะ ถูกต้องผ่านทั้งหมดเลย แล้วอนุภาคของสารละลายเนี่ยก็จะอยู่นะคะน้อยกว่าสิบกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรอ่า
โอ้โหมันเล็กมากเลยนะสิบยกกำลังลบเจ็ด
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ลงไปใช่ไหมคะเซนติเมตรเล็กนะคะเล็กอ่ะเสร็จปุ๊บแต่ถ้าใหญ่ขึ้นไปอีกคอนลอย
เซนติเมตรฮะอืม คอนลอยครับ
อ่ะเราสร้างกระดาษเซลโลเฟนขึ้นมาทำไมคะน้องแม็กถ้าลองคิดว่าคอนลอยผ่านทางกระดาษกรองธรรมดาแล้วก็ผ่านกระดาษกรองเซลโลเฟนได้อ้าว
กระดาษเซลโลเฟน อย่างก็มีประโยชน์เลยนะ
จะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมอ่า
แสดงว่ากระดาษเซลโลเฟนนั้นเดี๋ยวต้องมาคอยแยกสารที่เป็นคอนลอยแน่ๆเลย
ถูกต้องออกจากสารละลายแสดงว่ามันเริ่มให่ญ่แล้วเซลโลเฟนมีประโยชน์ใช้สำหรับแยกอะไรออกมา
แน เริ่มใหญ่ แยกคอนลอย
คอนลอยออกจากสารละลาย
สารละลายแสดงว่าถ้าเกิด่เราเอาเซลโลเฟนมาวางไว้แล้วเทสารคอนลอยลงไปปุ๊บจะมีสารตกค้างอยู่ข้างบนกระดาษเซลโลเฟน่
ใช อ่า ใช
แต่ถ้าเกิดพูดแบบนี้ก็แสดงว่าคอนลอยต้องสามารถผ่านกระดาษกรองธรรมดาได้ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันใช่ค่ะเราก็เลยต้องมีกระดาษเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างอ่าแต่แขวนลอยยังไงชัวร์ๆใหญ่สุด
อืม อ๋อ อ่า ครับผม โอ้ใหญ่ขนาดนั้น
อ่าผ่านไหมไม่ผ่าน
จะเลื่อเหรอ
ไม่ผ่านธรรมดาคิดว่าถ้าไม่ผ่านธรรมดาจะผ่านเซลโลเฟนไหม
<laughs> ถ้าไม่ผ่านธรรมดาเซโลเฟนก็หมดสิทธิ์จะผ่าน
ก็ ใช่ เลยนั่นเองคะโดยความใหญ่ของเขาเนี่ยแขวนลอยนะต้องใหญ่กว่าสิบกำลังลบสี่เซนติเมตรเอาแล้วน้องแม็กอาจจะทำหน้างงคณิตศาสตร์ได้อยู่ไหมน้องแม็ก
อ๋อ อื ม พอไหวพอไหว
เอาโอเคถ้างั้นสิบกำลังลบสี่กับสิบกำลังลบเจ็ดใครเล็กกว่ากันนะแม็ก
สิบกำลังลบเจ็ดครับผม
เอาแล้ว
โอ
ใช่ไหม้ใช่ไหม
สิบกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรเล็กกว่าครับผมอ่า
ใช่เลยดังนั้นมันถ้าสิบกำลังลบเจ็ดเล็กกว่าสิบกำลังลบเจ็ดจะเป็นสารละลายใหญ่กว่าสิบกำลังลบสี่เป็น
สารละลาย คอนลอย เออแขวนลอยแขวนลอยแขวนลอยอ่า
โอ้ยแขนลอยแล้วอยู่ระหว่างอ่ะน้องแม็กอยู่ระหว่าง
ก็เป็นคอนลอยไปสิ อื
อ่ามาเทคกันเลยดีกว่าพี่อยู่พูดนะสิบกำลังลบห้า
ม ลบห้าคอนลอย
โอ้ยสิบกำลังลบแปด
ลบแปด
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
สารละลาย
โอเคสิบกำลังลบสองมา
ลบสอง ลบสองแขวนลอยอ๋อ
โอ้ สุดยอดรอดตัวนะคะทำข้อสอบได้แล้วนะเนี่ยน้องแม็กโอเคปะ
อ๋อ งั้นเราก็จำตรงนี้เลยเจ็ดกับสี่
อ่า สบายละ
เจ็ดกับสี่ถ้า
ใช่ สบาย
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็อ่าอยู่ระหว่างก็เป็นคอนลอยไปเลย
อ่าโอเค
โอ
ช่วงนี้กระดาษกรองเป็นสิ่งแรกถ้าไม่มีทำไงดีอ่ะจะแยกสารละลายกับคอนลอยออกจากกันเขาบอกให้ใช้ไฟฉายเลยน้องแม็ก
้ ทำไงอะฮะ ครับ
ส่องเข้าไปในน้ำเลยน้องแม็กว่ามันน่าจะทำไม
อืม ถ้าเอาไฟฉายส่องน้ำ
อืม
เราก็จะเห็นน้ำมันแบบสว่างสว่างทั่วทั่วไปหมดเลย
ใช่ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะน้องแม็กแต่ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นนมเมื่อกี้เราบอกนมคืออะไรนะคอน
ใช่ครับ อืม นมคือคอนลอย
อ่าใช่ไหมคะเราจะเห็นค่ะกลุ่มนะคะของการกระเจิงแสง
การกระเจิงแสง
อ่าหรือ
มันจะเป็นยังไงครับ
อ่าน้องแม็กเคยสตาร์ทรถไหมคะตอนคืน
ทุกเช้ากลางคืนเหรอก็เคยก็เคย
อ่า กลางคืนกลางคืนอ่าเพราะว่ากลางคืนเนี่ยจะเห็นเด่นชัดกว่าเพราะว่าไอ้กลุ่มของอ่ากลุ่มของแสงที่มันอยู่หน้าไฟรถเราค่ะมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เคยเห็นไหมคะอ่า
เปิดปุ๊บเห็นเลยโอ้โห
โอ้โหเป็นเม็ดๆเล็กๆเลยใช่ไหมคะ
อะอากาศที่เราหายใจน่ะเต็มไปหมดเลยโอ้โห
อ่า นั่นเลยใช่เลยเราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่ากระเจิงแสงซึ่งไม่เจอในสารละลายแต่เจอใน
กระเจิงแสง อ่า
คอนลอยใช่
ในคอนลอยแล้วถ้าเราเอาแสงส่องเข้าไปในน้ำนมเนี่ย เราก็จะเห็นไม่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 อ๋อ
เห็นใช่ใช่ใช่เป็นแถบมาเลยตามลำมาเลยใช่
เป็นแถบสว่างแบบนั้นเลยอื
ดังนั้น
ม
อันเนี้ยค่ะถ้าเป็นศัพท์เทคนิค
ครับ
จะมีคำว่ากระเจิงแสงแต่ว่าวงเล็บนิดนึงเป็นปรากฏการณ์ทินดอนอ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือการกระเจิงแสง
ใช่
เรียกว่าปรากฏการณ์ทินดอลอ๋อโอเคครับ
การทินดอนอ่าบางทีไปเจอในข้อสอบอ่ะกันไว้นิดนึงมันคืออันเดียวกันใช่เลยโอ้เค
ใช่นะเขาต้องมี สองคำนี้เนอะ โอ แสดงว่าวิธีการนี้ก็ง่ายดีนะครับอุ๊ยอันนี้เป็นคอนลอยหรือเปล่าอ่ะ
อืม อ่า
ยิงแสงใส่เลย
สิ่งค่ะเข้าไปเลยอ่าโอเค
กระเจิงแสงปุ๊บใช่คอนลอยแน่นอนนะ
อ่าโอเคดังนั้นเรามีทริคสรุปสรุปง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
มาเลยครับ
เมื่อกี้เราบอกสารละลายเล็กสุดต้องผ่ามันสามารถผ่านกระดาษกรองเซอะไรได้
ครับผม เซลูโลเซโลเฟนเซลูโลส
เซโลเฟนได้ อ่ะเสร็จปุ๊บทอเป็นคอนลอย
ครับ
จะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเซโลเฟน
เซโลเฟนแต่มีปรากฏการณ์กะ
กระเจิงแสงนะฮะ
เจิงแสงอ่า
เรียกว่าทินดอลก็ได้อ่า
ใช่ ส่วน สาร
แขวนลอยแขวนลอยเนี่ย
แขวนลอยสังเกตง่ายมากเลยใหญ่มากตก
แขวนลอยนี่ไม่ต้องทำอะไรนะยืนมอง
ใช่ตก ตกตะกอนชัวร์แล้วก็เห็นเป็นตอนๆเลยเนาะแยกกันเลยนั่นเอง
อืมโอ้ อ่า <laughs> ยืนมองเลยว่าโอเคเธอเป็นแขวนลอย
ใช่ แขวนลอย
เธอง่ายสุดละแต่ถ้าเป็นสารละลายกับคอนลอยนี่บางทีตัดสินใจยากเพราะถ้าเกิดครูอิ๋วไม่บอกก็นึกว่านมก็เป็นสารละลายโอ
ใช่ ยากใช่ ใช่ใช่ ใช่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวไหมแต่จริงๆแล้วอนุภาคมันใหญ่แต่ไม่ได้ละลายนะไม่งั้นจะต้องเป็นสารละลายแต่มันแค่เล็กแต่เล็กกว่าตาเราจะมองเห็นได้
้ ใช่ อืมอืม ครับผม
เราเลยเห็นเป็นเนื้อเดียว
อ่ะเนื้อเดียวนั่นเอง
เนี่ยแหละที่ตีกันแทบตายอ่า
ใช่ใช่ใช่แต่วันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะโอเคค่ะ
โอเคก็จะมีทั้งสารบริสุทธิ์นะครับสารละลายนะครับแล้วก็มีทั้งสารเนื้อเดียวสารเนื้อผสมแล้วก็มีคอนลอยเป็นตัวตรงกลางด้วยโอเคครับ
อ่ะ อืม ใช่ เสร็จปุ๊บตอนนี้เรามีสารที่มัน mix mix กันหมดแล้วอะ
ครับผม
น้องแม็กทำไงอะเที่ยวนี้เราอยากจะแยกเลยคะแยกสาร
ใช่เพราะว่า
อ้าว
อย่างที่ตอนแรกยกตัวอย่างมาเนี่ยสารเนื้อเดียวแต่ครูอิ๋วใส่ทั้งน้ำทั้งเกลือทั้งน้ำหวานเข้าไปโอ้โหเยอะแยะ
ใช่ มีต้องหลายอย่าง อ่า ใช่ใส่ไปแล้วแต่อยากได้คืนฮะคำว่า
ขอแยกแล้วกัน
ใช่การแยกสารคืออะไรทำไมต้องแยกก็แสดงว่าก่อนหน้ามันรวมกันมาไงตอนอ่า
อ่าฮะ อ่าจับรวมปุ๊บแล้วเราก็อยากจะจับแยกอืม
ใส่แยกใช่ ดังนั้นการแยกสารก็คือการกระบวนการทำให้สารบริสุทธิ์นั่นเองอ่า
บริสุทธิ์อ๋อจากที่เป็นสารละลายกันอยู่ก็จัดการแยกออกมาเป็นสารบริสุทธิ์นั่นเองโอ้คำนี้ดีคำนี้ดี
ใช่ จะแยก อ่ามาอยู่ดีเดียว มาออกมาเป็นน้ำออกมาเป็นเกลือออกมาเป็นน้ำหวานเหมือนเดิมอะไรคือทุกคนแยกกันออกมาอ่าเขาเรียกว่าการแยกสารน้องแม็ก
ครับ น้ำหวาน อ่าฮะ โอ้ อ่าก็เป็นกระบวนการตรงกันข้ามกับการละลายอืม
ใช่ ใช่อ่ะเที่ยวนี้ฝากให้ลองน้องแม็กคิดดูว่าการแยกสารเนื้อเดียวที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะกับการแยกสารเนื้อผสมที่เราเห็นแบบคือแบบเห็นแยกกันชิ้นส่วนกันเลยอันไหนแยกง่ายกว่ากันอะ
สารเนื้อผสมน่าจะแยกง่าย
ใช่เพราะเรามองเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ
ด้วยตา นี่นายนี่เศษไม้นี่ขนห่มา
ใช่ใช ก็แยกใช่
<laughs>
ถูกถูกต้องเลยสั่งส้มตำปูปลาร้ามา
เออ เอออุ้ย
ไม่อยากได้ปลาร้าหยิบออกจ้าอ่าเอาเหรอคะอร่อยโอเค
อ่ะหยิบออกเฮ้ยปลาร้าขอเอาไว้ชอบชอบ เอาเอาพริกออกแล้วกันปลาร้าขอไว้
ได้ <laughs> โอเค อันนั้นง่ายใช่ไหมก็จะใช้เทคนิคง่ายๆเลยเช่นการอะไรคะหยิบออก
<laughs> อ่าใช่ หยิบออก
อ่าแม่เหล็กดูด
อ๋ออย่างเช่นตะปู
อ่าใช่
อ่า
ล่อนอ่าอะไรประมาณนี้ก็ใช่
สงสารแต่แม่ตาบ
แม่เปล่า ใช่หูรือถ้าเป็นของเหลวที่มันแยกชั้นกันน่ะง่ายเลยนะ
อ๋อที่มันไม่รวมกัน
น้องแม็กอ่าการกรองมีสองแบบนะดูก่อน
ครับ
ถ้ากรองเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กรองระหว่างของแข็งที่มันปนอยู่ในของเหลว
อื
เราใช้กระดาษกรองใช่ไหมคะอ่า
ม อ่าก็จะมีของเหลวผ่านได้ของแข็งข้างบน
ใช่ของแข็งติดอยู่ข้างบนใช่แต่เที่ยวนี้ถ้าเป็นการกรองที่เป็นของเหลวกับของเหลวนะคะ
ครับ โอ้
ของเหลวนั้นต้องทำไมกันแยกอะไรกันก่อน
ต้องแยกชั้น
แยกชั้นกันเช่นน้ำกับ
อ๋อ น้ำมัน
น้ำมันเออ
อ่าน้ำกับน้ำมัน
แต่การกรองไม่ได้เอามาผ่านกระดาษกรองเหมือนกันนะต้องใช้อุปกรณ์ใหม่ที่เรียกว่ากรวยแยกค่ะ
ยังไงครับ กลวยแยกเป็นยังไงฮะ
อ่า เอ่อกรวยแยกเดี๋ยวต้องไปเปิดนะคะอ่ากรวยแยกอ่าจะเป็นรูปคล้ายๆทรงวงรีแล้วมี stop valve ขายอยู่ด้านล่าง
อ่ากลวยแยก อ่า อ๋อ เราก็จะไขสารตัวหนึ่งให้
ใช่ ใช่ออกมาก่อนอ่ะ
เล็ก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดปุ๊บปิดวาวโอ
หมดปิดไว้ก่อนเดี๋ยวอีตัวถัดไปตามมา แล้วน้องแม็กน้ำกับน้ำมันใครอยู่ข้างล่างเหรอทางนั้นอะ
้ น้ำอยู่ข้างล่างครับ
เพราะอะไรอะ
โอ้เพราะว่าน้ำเนี่ยตอนป หกเรียนมาว่าน้ำเนี่ยความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันครับ
เออ อ่าไม่ใช่หนักหมายถึงว่ามีน้ำหนักมากกว่านะต้องมีความอะไรมากกว่า
อ่า ความหนาแน่น
หนาแน่นเด็กชอบเข้าใจผิดว่ามันมีมวลมากกว่าโอ้ไม่ใช่เลยมันมีความอะไรคะความหนาแน่นต่อให้เติมเอ่อน้ำมันลงไปอีกยังไงน้ำมันก็ยังทำไมอยู่ลอยอยู่บนอยู่ดีนะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนาแน่น ก็ยังอยู่ข้างบนอยู่นะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับมวลเลยแต่มันเกี่ยวกับความอะไรคะความหนาแน่นเด็กชอบจำผิดตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
อ่า ความหนาแน่น อื มสับสนสับสน
ใช่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการแยกสารเนื้อผสมแยกง่ายแต่สารเนื้อเดียวโอ้โหรวมไปแล้วอะ
เนื้อผสมใช่ โอ้โห อันนี้เนี่ยนะนึกภาพนะเกลือก็ละลายไปในน้ำแล้ว
ใช่ น้ำเกลือ ใช่จะทำไง
น้ำหวานก็ละลายจนมันเขียวหมดแล้ว
ถูก
มันจะแยกยังไงมันจะแยกยังไง
เอาออกไงนะใช่ก็จะใช้เทคนิคที่ยากขึ้นอีกไม่ว่าจะเป็นการนึกอะไรออกบ้างคะ
ครับ
ที่มันนอกเหนือจากที่พูดไปพูดไปเมื่อกี้
ก็ตอนแรกครูอิ๋วพูดถึงการกลั่นนะน่าจะเป็นเรื่องของการกลั่นหรือเปล่าเอ้ยใช้ได้
การ อ๋อ อ่า การกลั่นอ่ากลั่นก็ได้ ระเหยแห้งอ่าตกผลึก
ระเหยแห้ง โอเค
อ่าสกัดนะแล้วก็โครมาโตกราฟีอันนี้จะเจอหมดเลยใช่เดี๋ยวเราไปดึงสักหนึ่งเทคนิคมานะคะที่อยู่ในคำถามเมื่อกี้ก็คือการกลั่นนะคะ
โอ้เริ่มยากละ โอ้ชื่อน่ากลัวมาก โอ้ ได้เอาสักเทคนิคหนึ่งครับ อืม การกลั่น
ซึ่งเราบอกว่ามีหลายอย่าง <laughs> สี่เหลือ สี่จุดห้า อย่างแต่จริงๆแล้วมีแค่สองอย่างค่ะ
อ่า สองอย่างเหรอครับอืม
ใช่คือการกลั่นแบบธรรมดา
ธรรมดา
อ่าธรรมดาเฉยๆเลยอ่า
งั้นอันที่สองคือการกลั่นแบบไม่ธรรมดา
พิเศษก็คือการกลั่นลำดับส่วน
<laughs> อ๋อลำดับส่วน
ว้าสองอย่างเนี้ยกลั่นสองอย่างแตกต่างกันตรงแค่จุดเดือดนะคะความแตกต่างของจุดเดือด
ครับผม ความแตกต่างของจุดเดือด
อ่า ถ้า สารสองตัวมีจุดเดือดแตกต่างกันมาก
ครับ
เราสามารถใช้การกลั่นธรรมดาก็พอแล้วอ่า
อืมเอาของสองอย่างมาผสมกันละลายกันแล้วถ้ามันความจุดเดือด
มาผสมกัน ต่างกันมากใช่
มันแตกต่างกันเยอะ เราก็ใช้การกลั่นแบบธรรมดา
ใช้การกลั่นธรรมดาเลยคือ
อ๋อแต่ถ้าเกิดสองอย่างนั้นมีจุดเดือดที่มันใกล้ๆกัน
การกลั่นต้องใช้การกลั่นลำดับส่วนอ่าเช่นพวกปิโตอะไรคะปิโตรเลียม
ลำดับส่วนอ๋อ โอเค ปิโตรเลียมนะฮะ
ที่เราดูดขึ้นมาโอ้โหเยอะไปหมดจุดเดือดใกล้เคียงกันใช่
มันมีสารหลายอย่างรวมกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ อ่ะยกตัวอย่างไอการกลั่นธรรมดาก่อนนะคะเช่นน้ำน้ำเดือดที่หนึ่งอะไรคะหนึ่งร้อย
ครับ อืม หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส
อ่ะเอาน้ำใส่ปนกับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นไงคะ
จุดเดือด
ระเหยง่ายใช่ไหมจุดเดือดต้องต่ำกว่าน้ำใช่แป๊บเดียวไปหมดแล้วใช่ไหมคะดังนั้นมันก็จะห่างกันเยอะอ่าเสร็จปุ๊บใครเดือดก่อนคะน้องแม็กพอใส่ความร้อนเข้าไป
ต่ำเนอะ อุ้ยบางทีแอลกอฮอล์หกใส่แขนปุ๊บว้ายระเหยแล้ว ครับผม ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์
อ่าแอลกอฮอล์ก็จะระเหยกลายเป็นไอขึ้นสู่ด้านบนก่อน
ในขณะที่น้ำยังไม่เดือดแต่แอลกอฮอล์ไปแล้ว
อ่า ยังไม่เดือดอ่า ใช่แล้วมันจะผ่านบริเวณที่เรียกว่าเป็นหอนะคะแล้วก็ผ่านหลอดควบแน่นหรือคอนเดนเซอร์เพื่อเปลี่ยนไอให้กลับมาเป็นของอะไรอีกทีนึงของเหลวควบแน่นแล้วก็ไหลผ่านหลอดค่ะลงไปใส่บีเกอร์ไว้ก่อนอ่า
ครับ อ่าอืม ของเหลว อ๋อ มีน้ำกับแอลกอฮอล์อยู่รวมกันให้ความร้อนเข้าไปออกมาก่อนคือแอลกอฮอล์เป็นไอไหลมาแล้วควบแน่นเป็นของเหลวอีกรอบและสุดท้ายก็แยกออกจากกันอื
ใช่ ตอนนี้ แอลกอฮอล์มาก่อนใช่จุดเดือด ควบแน่น ของเหลว เก็บไว้ ใช่หลังจากนั้นสิ่งที่ตามออกมาก็คือน้ำแต่เที่ยวนี้มันตามตูดกันมาไม่ทันเพราะจุดเดือดมันทำไมคะ
ม มันห่างกันเยอะ
ห่างกันเยอะถ้าเกิดจุดเดือดใกล้ๆอีนี่กำลังจะโตอุ๊ยใกล้
อ๋อ อุ้ย น้ำแอลกอฮอล์ถ้าสมมติมันใกล้กันแอลกอสมมติว่าใกล้กันแอลกอฮอล์ก็มาแล้วน้ำก็ตามมาด้วย
ใช่ ใช่ แอลกอฮอล์ กำลังจะออกน้ำตามมาแล้วตามตูดมาเลย
มาด้วยปุ๊บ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 มันก็แยกไม่ได้
มันอาจจะปนอ่ะมันอาจจะปนใช่ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้สำหรับจุดเดือดที่ทำไมกันแตกต่างกันมาอ่า
อ๋อมีส่วนที่ปนกันอยู่อื ม ห่างกันแตกต่างกันมากๆกับการกันเข้ามา
ส่วนใหญ่ก็ประมาณสี่สิบองศาขึ้นไปอ่า
อื มเพราะว่าถ้ามันแตกต่างกันน้อยกว่านี้ในจังหวะที่ให้ความร้อนเข้าไปปุ๊บเนี่ย่แอลกอฮอล์ออกแล้วน้ำก็บางส่วนตามมาด้วยอืม
น้อย ตามตูดมาเลย ใช เริ่มตามมาติดๆเลยเที่ยวนี้เราแยกไม่ได้เสร็จปุ๊บพอไปถึงคำถามสุดท้ายที่เมื่อกี้ถามไว้ถ้ามีตะปูอยู่ในกองหินน้องแม็กบอกให้ทำไมนะหยิบออก
โอเค อ่าฮะ ครับ หยิบออก
ก็ได้อยู่นะเพราะตะปูกับหินมันรูปร่างกับแตกต่างกัน
อ๋อแตกต่างกันอืม
ง่ายแล้วแต่มีอีกเทคนิคนึงอ่ะซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะน้องแม็กลองนึกอีกทีหนึ่ง
อันเนี้ยครูอิ๋วแบบแอบใบ้มาเมื่อกี้ตอนที่บอกว่ามันมีกี่วิธีมันมีการใช้แม่เหล็กดูดออกใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า ใช่ ใครเป็นแม่เหล็กอ่ะน้องแม็ก
แม่เหล็กใครเป็นแม่เหล็กก็แท่งแม่เหล็ก
เออใช่ใช่ <laughs> แล้วแล้วใครที่มันจะไปดูดได้อีแท่งแม่เหล็กมันจะไปดูดใครได้
ไปดูดไปดูดโลหะ
อ่าตาอะไรนั่นเอง
ไปดูด ตะปู
เออแล้วทิ้งหินเอาไว้แยก
อ่า ก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วการหยิบออกก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผิดแต่ก็ไม่ได้ดีเพราะว่าถ้าเราเอาแม่เหล็กไปแบบ
ใช่ ไม่ได้ผิดนะอ่า ใช่ อ่ะ เร็วกว่าไหมคะเร็วกว่าข้อสอบก็จะให้เลือกเขาเขาต้องการให้เราเข้าถึงว่าตะปูมีสมบัติความเป็น
เร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า อืม อ่าฮะ อ่าแม่เหล็กนั่นเองเคยดูไอ้ที่เขามีแบบเวลาเราแบบขนขยะไปอะฮะเราจะเอาขยะไปเผาใช่ไหม
แม่เหล็กด้วยนั่นเองอ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้พวกที่เป็นพวกโลหะหรือแบบสารแม่เหล็กอะมันยังมีคุณค่าอยู่
อ่าฮะ อืม ค่ะค่ะใช่แยก
เขาก็จะส่งขยะไปตามทางมีทั้งพลาสติกกระดาษทิชชู่แต่ข้างบนเขาจะมีแม่เหล็กแรงสูงห้อยไว้
อ่า อ่าอ่า คอย
เขาจะดึงปั๊บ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 ดึงออกมาอืม
ใช่ ขัดแยกใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนทิ้งขยะแยกไหมน้องแม็ก
โง่ไม่แยกโง่แยกยากเลยอะแบบ <laughs> ทิ้งอันนึงนี่
ไม่แยกให้เลยอ่าไม่แยก <laughs>
งงเลยนะ
ใช่อะไร
ทิ้งอันนี้
สีไหนดีใช่ไหมคะอ่าก็เลยปนกันไปอย่างนั้นแหละค่ะใช่
ใช่ งงเลย อ่าอืมก็มีเทคนิคนะฮะในการแยกนั่นเองนะฮะ
ใช่ เลยอ่าดูแล้วไม่ได้ยากเลย
ทีนี้มีอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจคือคำที่มันฟังดูน่ากลัว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คำว่าโครมาโตกราฟีคืออะไรครับ
อ่าโครมาโตกราฟีนะน้องแม็กเอาไว้แยกสารที่มีปริมาณน้อยมาก
น้อย
อ่าแต่เป็นการเป็นของเหลวปริมาณน้อยๆเช่น
ๆครับ
สีผสมอาหาร
อืม
น้ำหมึกอ่าใช่ไหมคะก็คืออันนี้จะเป็นการแยกเพื่อหาองค์ประกอบนะคะว่าในค่ะน้ำหมึกของเราหนึ่งหยดเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบกี่ชนิดอ่า
น้ำหมึก อ๋อแล้วองค์ประกอบแต่ละอันเนี่ยมันก็จะถูกดูดขึ้นมาในระยะที่แตกต่างกันอื
แตกต่างกันใช่น้องแม็กดังนั้นเทคนิคโครมาโตกราฟีเนี่ยจะมีตัวละครเด่นๆก็คือสารของเราตัวดูดซับแล้วก็ตัวทำละลาย
ม ครับ ตัวดูดซับ ตัวทำละลาย
สามตัวนั่นเองอ่า
ครับผมอืม
โดยตัวดูดซับเนี่ยให้เป็นแฟนเราอ่า
เป็นแฟนเราเฮ้ย
สารตัวอย่างก็คือเราอ่าแล้วตัวทำละลายคือกิ๊กอ่า
ครับ อะตายแล้ว
โอเคปะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เออเทคนิคโครมาโตกราฟีเนี่ยขึ้นอยู่สองอย่างความสามารถใน ตัวทำละลาย
ครับผม
ความละลายได้ความสามารถในการละลายได้ในตัวทำละลาย
อ่าฮะ
สองความสามารถในการถูกดูดดูดซับ
ในการถูกดูดนั่นเองอืม
อ่า ถ้าน้องแม็กลองคิดดูนะ สารละลายเราไปได้ไกลแสดงว่าตัวทำละลายดูดไว้ดีหรือไม่ดี
ตัวทำละลายดูดเอาไว้ได้ไม่ดีหรอ
อ่าใช่ไงเราเป็นแฟนที่ไม่ดี
แต่มันถูกดูดซับดีใช่ไหมอืม
ใช่ แฟนเราก็เลยทำไมไปกับใครไปละลายไปกับกิ๊กละลายไปในตัวทำละลาย
เอา โอ
ไป้ไกลเลยไม่หันกลับมามองเราเลยอ่าแสด้งว่าถ้าสารไปได้ไกลมีความหมายว่าอะไรคะละลายดีหรือไม่ดีคะ
ร้องไห้เลยอ่ะโอ ละลายดี
ละลายในตัวทำละลายดีแสดงว่าถูกดูดซับไว้ดีหรือไม่ดี
ถูกดูดซับไว้ได้ไม่ดี
ไม่ดีอ่าอันนี้เริ่มได้ละแล้วถ้าแยกออกมาไกลๆไปได้ไม่ไกลแปลว่าอะไรคะ
อ่าโอเค ใกล้ใกล้ไปได้ไม่ไกลก็ว่าถูกดูดเอาไว้ได้ดีอ่าแต่ว่าสารละลายสารที่มาละลายเนี่ยละลายได้ไม่ดีก็เลยไปได้แค่นิดเดียวโอ้เห็นภาพ
อ่า ใช่ เราทำหน้าที่แฟนได้ดี อ่าใช่พูดง่ายๆคือถ้าอยู่ใกล้ๆแสดงว่าละลายในตัวทำละลายได้ไม่ดีหรือถูกดูดซับไว้ได้เยอะนั่นแหละค่ะน้องแม็ก
อืม อืมเห็นภาพเลยนะฮะว่าโครมาโตกราฟีเนี่ยมีหลักการในการดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับก็ต้องขอขอบคุณครูอิ๋วมากเลยนะฮะวันนี้เนี่ยให้ความกระจ่างนะครับในเรื่องของการดูสารเนื้อเดียวสารแขวนลอยสำคัญก็คือเรื่องของคอนลอยนะครับทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนนะในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามรายการ
ได้
My Map Sci นะครับผมสวัสดีครับ หายงงเลยครับทุกคนครับจากที่ตอนแรกนึกว่าสารเนื้อเดียวต้องมีสารเพียงแค่ชนิดเดียวไม่ใช่ครับต่อให้ใส่ไปเยอะแยะขนาดไหนสุดท้ายถ้าเกิดมันละลายรวมกันได้มองแล้วเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดมันก็คือสารเนื้อเดียวนั่นเองนะครับและครูอิ๋วยังพาเรามาดูอีกนะครับว่ามีทั้งคอนลอยกับแขวนลอยจะแยกสารต่างๆเหล่านี้ออกจากกันได้อย่างไรนะครับก็เป็นความรู้ที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับและถ้าเกิดรู้สึกว่าเนื้อหาเยอะแล้วก็นี่เลย My Map ของเราอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ